แล้วก็มาถึงช่วง Angler Recommend ครับ ยังไม่จบนะครับ กับการอธิบายเทคโนโลยีจากไดว่าครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจเวลาคุณจะเลือกซื้อรอก มันมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง เชิญชมครับ Angler Recommend ครั้งนี้ครับ ก็เป็นตอนต่อจาก Angler Recommend ครั้งที่แล้ว ที่เราพูดกันในเรื่องของเทคโนโลยีที่ไดว่านำมาใส่ในรอก ของเหล่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆควรรู้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะซื้อรอกไดว่ารุ่นนี้กับรอกไดว่ารุ่นนี้ เอ๊ะ เราได้อะไรมาบ้างนะครับ มันมีเทคโนโลยีอะไรอยู่ในรอกตัวนี้บ้าง มันมีเทคโนโลยีอะไรอยู่ในรอกตัวนี้บ้าง เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ดูการแตกต่างกัน เอ๊ะ ราคานี้มันได้เท่านี้ ราคานี้มันได้เท่านี้นะครับ รุ่นนี้ได้อันนี้ รุ่นนี้ได้อย่างนี้ เอาให้เพื่อนๆเด็ดขาดกันไปว่า ไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้แหละ มันให้อะไรกับคุณ มันช่วยอะไรกับคุณบ้างนะครับ ก็อันนี้นะฮะ หรือว่าที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ก็คือแคตตาล็อกที่เพื่อนๆนะครับ ที่ไปงาน TAFMA 2016 นะครับ และถ้าได้ไปแวะซุ้มไดว่าเนี่ย เขาก็มีแคตตาล็อกชุดนี้แหละจำหน่ายให้คุณ อย่าไปดูเฉยๆ ดูเปล่าๆ ดูแค่ผ่านๆไม่ได้ครับ ควรจะเข้าไปดูด้วยครับว่าในนี้มีอะไรมาบอกคุณ เมื่อครั้งที่แล้วครับ เราเล่าเทคโนโลยีของรอกสปินนิ่งไปแล้ว มาในครั้งนี้ถึงตาของ Bait-casting บ้างละ เรามาดูกันว่าใน Bait-casting มีเทคโนโลยีอะไรอยู่บ้างนะครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ในหน้าที่ว่าด้วยรอก Bait-casting นี่ครับ หน้านี้นะฮะ ก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ นะ เอาอันดับแรกเลยเป็นตัวเรือธงของเขาในตอนนี้นะครับ ก็คือระบบ นี่ฮะ เราอาจจะเห็นกันมานานแล้ว TWS T-Wing System ไดว่า อย่างที่เคยบอกนะครับไดว่าฝันมาเนิ่นนาน ว่าจะทำยังไงให้การเหวี่ยงรอก Bait-casting มันส่งสายออกอย่างเป็นอิสระ เพราะว่าด้วยตัวเกลี่ยสายแบบเดิมๆเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของจุดบีบตัวเกลี่ยสาย ในเมื่อครั้งอดีตนี้ไดว่าโปรแคสเตอร์เคยทำอันนี้ครับ ทำให้หน้ามันแตกแยกออกมาจากกันเลย ทำเป็นระบบแม่เหล็กกด free spool ปุ๊บหน้า ระเบิดออกเลยสองข้าง แล้ว แหมมันยังไม่โดนใจ ใช้ไปมันก็ยังไม่โดนใจ นะ ก็เลยค่อยๆคิดค่อยๆสรรนะครับแล้วก็ทำตัวนี้ขึ้นมา T-Wing System ตัวเกลี่ยสายแบบรูปตัว T คือด้านบนกว้าง ด้านล่างแคบ มันช่วยอะไรครับ เมื่อเรากด free spool ตัวเกลี่ยสายนะครับ นะมันก็จะเอาด้านบนมารับภาระในการ ประคองสายเบ็ด ตัวช่วงบนของ T-Wing System จะมารับภาระในการประคองสายเบ็ดซึ่งมันฟรีมาก มันกว้างขึ้นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ กว้างขึ้น เขาเรียกว่ามันลดแรงเสียดทานลงไป 74% จากรูปแบบตัวเกลี่ยสายเดิมๆมันช่วยอะไรครับ มันช่วยให้ อิสระของการออกสายเบ็ดจาก spool เนี่ยมันมีอิสระสูงขึ้น และเมื่อมันมีอิสระสูงขึ้นมันก็ทำระยะมากขึ้นครับ TWS ครับ T-Wing System ครับ และในส่วนต่อไปครับที่ ไดว่าเลือกนำมาใส่ในรอก Bait-casting ในยุคปัจจุบันนี้ก็คือ ตัวหน่วงนะครับที่เรียกว่า SV Concept นะครับย่อมาจากคำว่า Stress Free Versatile นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่อะไร SV Concept นะครับจะเป็นการ ปรับแรงหน่วง ในแม่เหล็กนะครับในสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะปรับแรงหน่วงให้สอดคล้องกับแรงดึงจากปลายสายขณะเหวี่ยง พูดอย่างนี้สับสนนะอาจจะงงครับคือเมื่อเราเหวี่ยงไปเนี่ย น้ำหนักเหวี่ยงที่ดึงสายให้ทะยานออกไปหรือว่าน้ำหนักเหยื่อที่มันดึงออกไปเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ดึงในอัตราเดียวกันไปตลอดนะฮะมันจะมีแรงกระชากช่วงต้นแล้วก็ไปแผ่วช่วงปลาย ซึ่ง ระบบหน่วง Max Force แบบเดิมๆรับผิดชอบอย่างนั้นได้ แต่ในรายละเอียดของมันในขณะที่มันทะยานออกไปเนี่ยมันมีแรง ที่ไม่เสถียรเล็กๆนิดเดียว มีแรงไม่เสถียรเล็กๆอย่างเช่นอาจจะปะทะลมบ้างลมเบาบ้างอะไรบ้างมันเกิดการดึงที่ไม่เสถียร เจ้า SV Concept เนี่ย มันไปรับภาระในช่วงนั้นก็คือการ มีการ ปรับ ตัว ชุดหน่วงนะครับที่วิ่งอยู่ในสนามแม่เหล็กเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียวนะครับให้เหมาะสมกับแรงกระชากจริงที่เกิดขึ้นมาจนถึงสปูล ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ลดปัญหาอาการฟู่ของสายเบ็ดไปมากขึ้นไปอีก จากระบบเดิมๆนะครับแต่นิดหนึ่ง SV Concept วันนี้เนี่ยก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้ว นะครับ เดิมเนี่ยเราอาจจะพบปัญหานะครับนักตกปลาชาวไทยเราอาจจะพบปัญหาเรื่องถ้วยหน่วงค้างหรืออะไร วันนี้เนี่ย แก้ไขแล้ว ปัญหาถ้วยค้างเนี่ยถูกรับ การออกแบบดีไซน์นะครับ นะเราได้คุยกันนะครับแล้วก็คุยกับทางไดว่านะเขาก็ไปดีไซน์แก้ปัญหาถ้วยค้างเนี่ย นะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ยผมทดลองด้วยตัวเองเนี่ยตีถ้วยค้างแล้วเนี่ย ไม่เจอเลย นะจนถึงณวันนี้ยังไม่เจออาการตีถ้วยค้างใน SV Concept รุ่นใหม่ๆรุ่นปัจจุบันนี้เลย นะก็ถือว่า เป็นระบบกันฟู่ตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดี นะครับ เป็นของที่คุณควรดูว่ามันใช่ SV Concept หรือเปล่า ทีนี้มาดูกันในส่วนของเทคโนโลยีอื่นๆที่เสริมอยู่ในระบบ Bait-casting นะครับในรอก Bait-casting ในปัจจุบันนี้นะครับ และ นะครับแน่นอนว่า เมื่อ เจ้า Max Seal เนี่ยสามารถทำเป็น Max Seal Bearing ได้ นะครับกับรอกในรุ่นที่ใช้ในน้ำเค็มนะครับที่จะต้องไปต่อสู้น้ำเค็มเนี่ยเขาก็จะมีการนำ Max Seal Bearing เนี่ยมาใช้นะครับเพื่อปกป้องไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปในห้องเครื่องห้องกลไกนะครับทำความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็จะถูกใช้อย่างในรุ่นเรียวกะ ที่ใช้กับงาน jigging นะครับ นะครับแล้วก็อย่างอันนี้นะฮะ Perfect Double Stopper Perfect Double Stopper ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นชุด dock ที่ไปล็อกกับเฟือง นะครับ2ชั้นเลย นะอันนี้ใช้กับงานตกปลาที่จะต้องสู้กันในเกมที่ มี torque สูงๆปลากระชากหนักๆวิ่งไกลๆนะครับไอ้เจ้า Perfect Double Stopper ตัวนี้จะช่วยให้คุณมั่นใจในเกมได้นะครับ นะหรือว่าอย่าง ระบบ drag หรือว่าระบบเบรกที่เราเรียกติดปากกันเนี่ยนะครับระบบ drag ของเขาเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า UTD นะครับ Ultimate Tournament Drag ตัวนี้ก็จะเป็น drag ที่ พวกโปรของเขาเนี่ย ลงความเห็นแล้วว่า เวลาตามที่ใช้ในตามงานแข่งเนี่ยเขาต้องการ คุณสมบัติของเบรกแบบนี้ นะครับเขาต้องการคุณสมบัติเบรกอย่างนี้ นะ แล้วทางนี้ก็ดีไซน์ให้ตามกับพวกที่โปรเขาต้องการมามันก็จึงเกิดมาเป็น Ultimate Tournament Drag หรือว่า UTD ซึ่งตอนนี้มันก็มาอยู่ในรอกตกปลาที่คุณก็เป็นเจ้าของได้นะครับคุณก็จะใช้ ระบบเบรกแบบเดียวกันกับที่โปรเขาต้องการใช้ อ่ะครับและอย่างเจ้าตัวนี้ครับ Speed Sharp นี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ไดว่าพัฒนามานานแล้ว Speed Sharp นี่คืออะไรก็คือจากแกน spool ที่มันยึดอยู่กับตัว spool กับ body นะครับที่ต้องยาวๆเนี่ย เขาลดทอนมันลง ให้ส่วนรับภาระของ แกน spool นั้นสั้นลงนะครับให้เกิดความเสถียรสูงขึ้น คือถ้ามันยาวมันอาจจะมีการแกว่งมันอาจจะมีอะไรมันเขาก็ทำให้มันสั้นลงนะครับแล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งมารับภาระของมันอันนี้เรียกว่าระบบ Speed Sharp แล้วเมื่อเรากด free spool ปุ๊บมันถอนออกมาเนี่ย spool เป็นอิสระมากขึ้นนะครับมันก็สร้างผลให้การเหวี่ยงนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทั้งหมดทั้งปวงนี้แหละครับ ก็คือเทคโนโลยีที่ไดว่า นำมาคัดสรรเลือกใส่เอาไว้ในรอก Bait-casting รุ่นต่างๆซึ่งเพื่อนๆครับเวลาซื้อรอกอย่างที่บอก ดูว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรเหล่านี้อยู่ในรอกบ้าง หรือหลังจากนี้ต่อไปเวลาที่ผมแนะนำ รอกตกปลานะครับอย่างในช่วงของ Angler Recommend อย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่งงว่าไอ้ศัพท์ต่างๆที่ผมหยิบยกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น UTD ไม่ว่าจะเป็น SV มันคืออะไรจะได้ไม่ต้องมาขยายความกันอีกนะครับคุณสามารถกลับมาดูเนี่ยในตอนเนี้ย Angler Recommend 2 ตอนเนี้ยตอนที่ว่าด้วย Spinning แล้วก็ตอนว่าที่ว่าด้วย Bait-casting อย่างเนี้ยเพื่อดูขยายความเข้าใจนะครับว่าไอ้ระบบต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะแล้วมันช่วยอะไรคุณบ้างสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อการตกปลาของคุณครับ ถ้าสงสัยอย่างไรเนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของไดว่าได้ หรือคุณอยากพูดคุยกับเจ้าพนักที่หรือเจ้าพนักงานไดว่าก็ไปที่ Facebook ของไดว่า Southeast Asia ครับ ลองสอบถามเขาดูนะครับ อาจจะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มีคนมาตอบคุณนะครับแต่ว่าที่นั่นทุกคำถามผมเชื่อว่ามีคำตอบครับ และนั่นนะครับก็คือเนื้อหาจากไดว่าครับ ต่อไปเวลาคุณจะเลือกซื้อรอกดูครับว่ารอกของคุณมีเทคโนโลยีอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วคุณจะตัดสินใจง่ายขึ้นครับ